สวัสดีค่ะทุกคนแพรมาแล้ว มาอีกแล้ว ใครได้ดูคลิปที่แล้วของแพรก็จะรู้ว่าแพรยังนั่งอยู่ที่เดิมนี่แหละแพรก็ยังนั่งมาอ่าน message ต่อไป <laughs> จากต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้แพรจะมาเล่าให้ฟังเนาะ เขาบอกว่าเออ ทำงานอย่างแพรนี่แบบว่าดิ้นรนเนาะไม่อายเขานี่แพรวะ เอ่อ อุตส่าห์แต่งงานได้ผัวฝรั่งแล้ว อายไหมที่ยังจะต้องมาทำงาน มาอยู่เมืองนอกก็ยังจะต้องมาทำงาน แทนที่จะนั่งเป็นมาดาม เป็นแบบว่านั่งอยู่บ้านสบายๆอะไรอย่างงี้เนาะ แพรบอกเลยว่าแพรไม่อายเนาะ <laughs> แพรไม่อาย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แพรเลือก แพรเลือกที่จะทำงาน แพรเลือกที่จะจะมีชีวิตแบบนี้ จะใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ มีความสุขแบบนี้ เพราะว่าอะไร การที่มาทำงานอยู่เมืองนอกนี่ มันก็ต้องใช้ความสามารถนะทุกคน มันก็ต้องมี อย่างน้อยมันต้องรู้ภาษา พื้นฐานภาษาเนาะ เราก็จะต้องทำงานให้มันเข้าตาเจ้านายเขาถึงจะต่อสัญญาให้เราเนาะ อย่างที่รู้ๆกันแหละว่าอยู่เมืองนอกมันจะต้องมีสัญญา มี ถ้าเขาทำงาน ถ้าเราทำงานไม่เข้าตาเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เรียกเรามาทำงานอีก ถือว่าการที่เราได้ทำงานอยู่ตั้งเจ็ดแปดปีที่เดียวเนี่ย ก็ถือว่าเรามีความสามารถ แพรทำงานอยู่ที่เดียวเนี่ย เจ็ดปีแปดปี แล้วหน้าที่การงานแพรก็เจริญก้าวหน้าขึ้นทุกปีทุกปีนะ ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับความเคารพ จากเพื่อนร่วมงาน ทั้งคนไทยและก็คนฝรั่ง แพรสั่งงานฝรั่งนะ เพราะฉะนั้นแพรภูมิใจที่แพรทำได้ถึงจุดนี้เนาะ แพรก็เลยไม่มีความที่คิดว่าจะต้องมานั่งอาย ใครที่คิดว่าการที่มีผัวฝรั่งแล้วแต่งงานแล้ว จะต้องมานั่งอยู่บ้าน เป็นคุณนาย แบบไม่ต้องทำอะไรอะไรเงี้ย มันก็ มันก็มี คนที่เขาแต่งมา แล้วเขาก็ไม่ได้ไปต้องไปทำงานหรือว่า เขาไม่อยากทำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของเป็นความเหตุผลของคนอื่น มันก็มี แต่มันมีน้อยมากที่คนที่จะมาแล้วอยู่เฉย คนที่อยู่เฉยๆไม่มีงานประจำทำ จากที่คนที่แพรรู้จักนะ เขาก็ยังหาอาชีพเสริมทำ ทำกับข้าวขาย ทำแบบว่าขนมขายอย่างเงี้ย ให้คนไทยด้วยกัน เพราะว่าเขาก็อยากได้ เขาก็อยากมีรายได้ อยากได้เงินไง เพราะฉะนั้นแพรต้องภูมิใจที่แพร ทำได้ถึง เอ่อ ตรงนี้เนาะ แล้วแพรก็สามารถ มีรายได้ แล้วแพรก็เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ทำให้แพรไม่มีอะไรต้องอาย มีคนเคยพูดกับแพรว่า อุตส่าห์แต่งงานมาเป็นผัวได้ผัวฝรั่งนี่ทำไม ยังจะต้องมาทำงานไม่อายเขานี่นั่นแหละแพรพูดเพยก็พูดไปแล้วนะต้นคลิปแล้ว มันไม่มีอะไรน่าอายเนาะ เพราะว่า คนที่เขาแต่งฝรั่งกับฝรั่งเขาก็ยัง เขาก็ยังทำ ไม่มีใครเคยพูดว่า เอ่อได้ผัวฝรั่งแล้วห้ามมาทำงานไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องที่ น่าอายหรือว่าเป็นเรื่องที่ โอ้ยยากผัวยากจนหรืออะไรเงี้ย ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วที่ ยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วที่คนที่ได้แฟนฝรั่งรุ่นแรกๆที่เขาไม่อยู่เมืองนอกเนาะ เขาก็ทำงานเหมือนกันจ้ะแค่เขาไม่ได้มาเล่าให้ฟังเฉยๆเขาไม่ได้ออกมาเปิดเผยว่า โอ้ย พี่ทำงานทำความสะอาด ทำนู่นทำนี่ทำ ร้านอาหารล้างจานเขาไม่ได้ออกมานั่งพูดถึงเวลาเขาก็แต่งตัวสวยกลับเมืองไทยใส่รองเท้าส้นสูงเดินในหมู่บ้าน คนก็เห็นว่าโอ้ สวยเนาะ อะไรเงี้ยแล้วคนสมัยก่อนเขาก็ แพรเข้าใจตามที่แพรเข้าใจนะที่เขาไม่ได้ค่อยเปิดเผยกันเพราะอะไรคิดซะว่าคิดว่า เขาแบบมาอยู่ ถึงนี่แล้วยังจะต้องมาลำบากอีกไม่อยากให้ ไม่อยากให้มันมีคำถามต่อๆไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจ ตัดว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรดอกอะไรงี้ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ บางคนสมัยก่อนก็ไม่ได้ทำจริงๆเพราะว่าอะไรว่าด้วยเรื่องภาษาแล้วก็เรื่อง สัญชาติของเราเนาะที่เราเป็นคนไทยอะไรเงี้ย อาจสมัยก่อนอาจจะยังแบบว่า ยังใหม่อยู่สำหรับฝรั่งที่มีคนไทยมาเดินอยู่ในประเทศเขาอะไรเงี้ยการยอมรับมันก็น้อยลงอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยรับเขาทำงานอะไรงี้เนาะ แต่สมัยนี้เนี่ย ใครไปทางไหนก็เห็นคนไทยมันก็เลยเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นคนไทยทำงานอยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือว่าอะไร แค่บอกเลยว่าที่ไปอยู่เบลเยียมมาเนี่ย แพมีกี่คนที่แพ ที่ไม่ทำงานที่แพรู้จักที่ไม่ทำงานนี่ก็เพราะอะไร เพราะว่าแฟนเกษียณแล้วแล้วก็ ต้องอยู่ดูแลแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ว่าส่วนมากแพก็เห็นบางคนมาอยู่เมืองไทยหกเดือน อยู่เบลเยียมหกเดือนอย่างเงี้ย เขาก็ยังอุตส่าห์มาหาทำงานแบบว่ารับจ็อบ เก็บผลไม้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้เงินเวลากลับไปอยู่เมืองไทยเขาก็จะได้มีเงินเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งน่าอายเลยนะที่มาต้องมาทำงาน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายที่จะบอกใครว่า อ๋อได้ผัวฝรั่ง ทำอาชีพทำงานอะไรหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มาอยู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร บางคนทำงานก็จริงนะแต่ว่าไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่อะไรอย่างงี้เนาะก็มี ไม่กล้ากลัวพ่อแม่กลัวเขามองว่าโอ้ได้ผัวไม่รวยอะไรอย่างงี้เนาะ คนที่เขายิ่งเห็นค่าของเงินที่เขาไม่อยากเสียเวลาไปฟรีๆอะไรอย่างงี้เนาะ เสียเวลาชีวิตไปฟรีๆเพราะว่าเขารู้ว่าวันหนึ่งเขาหาเงินได้เท่าไรเขาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ต่อโลกต่อประเทศที่เขาอยู่อะไรเงี้ย แพทก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถามแพรตอนนั้นตอนที่ แพรโพสต์เรื่องทำงานเนาะน้องเป็นน้องผู้ชายเนาะถามแพรว่าเออ ผมนึกว่าเมียฝรั่งแต่งงานไปอยู่กับฝรั่งแล้วจะอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเนาะอันนั้นก็คือความคิดแบบ คิดที่เขาเขาจะคนที่ทั้งเขามองมานะแต่คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่อยู่ ที่อยู่ เมืองนอกด้วยกันน่ะเขาก็จะรู้ว่า ว่าชีวิตมันเป็นยังไงมันมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกคนที่อยู่บ้านเฉยๆที่ไม่ทำงานทำการ ไม่เยอะจริงๆแพรบอกเลยว่ามีไม่เยอะ แต่ส่วนมากมาปีสองปีแรกก็ยังเรียนอยู่ แล้วก็อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมีวิธีหาเงิน แบบว่าพอให้มีเงินเข้ากระเป๋าอะ แบบบางคนก็ทำงานแบบไปพาร์ทไทม์บ้างไป หาอาชีพเสริมทำกับข้าวขายอะไรอย่างงี้เนาะอย่างอย่างแพรเนี่ยก็ ถ้าแพรจะคำนวณทั้งปีแล้วเนาะแพรก็ไม่ถือว่าทำงาน full time เนาะเพราะว่าแพรหยุดเกือบสามเดือนกว่า แพรก็ทำงานแค่ แปดเก้าเดือนนึงอ่ะ ปีต่อปีถ้าเฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงว่าแพรทำงาน full time แล้วแพรก็กลับไทยปีละสองทีเนาะ บางปีก็สามแค่นั้นแหละมันก็คือมันก็คือผลตอบแทนที่เราตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยแพรภูมิใจ พูดง่ายๆว่าแพรภูมิใจที่แพร สามารถทำอะไร มาอยู่ต่างประเทศเรายังสามารถทำให้ ใครเป็นที่เป็นที่ยอมรับของ ของคนที่นี่ได้อะไรเงี้ยแพรยังภูมิใจที่แพรสามารถพูดภาษาฟังรู้เรื่อง ไม่ได้ ไม่ได้ต้องนั่งอยู่บ้านเฉยๆแพรบอกตรงๆว่าถ้าให้แพรนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะ แพรคงจะอยู่ได้ไม่ถึงแปดปี เพราะว่าแพรเป็นคน alert เป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆไม่เป็นอะไรเงี้ยแพรก็ต้องหานู่นหานี่ทำแล้วด้วยความที่เรามาอยู่ต่างประเทศ เราไม่ได้รู้จักถนนหนทางยิ่งมาใหม่ๆเราไม่ได้รู้จักถนนหนทางเราไม่ได้รู้จักคนไทยเยอะ เราจะไปไหนล่ะก็อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยเล่น เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาของไปวันๆแพทำงานนี่แพทำให้แพรได้รู้จักคนใหม่ๆได้มีสังคมใหม่ๆได้มีเพื่อนใหม่ๆได้ ได้เปิด ได้เปิดโลกทัศน์ว่า อันนั้นมันเป็นอย่างนั้น ตรงนั้นมันมีหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้ใหม่ๆเนาะ ไม่มีอะไรน่าอาย แล้วแพรก็เชื่อว่าพี่ๆน้องๆคนที่มาอยู่เมืองนอกเรามาทำงานอะไรเงี้ย เขาไม่มีใครอายหรอก แพรภูมิใจที่แพรจะพูดกับคนที่เมืองไทยกับครอบครัวแพรว่าแพรทำงาน แพรทำงานได้วันละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ย แพรภูมิใจที่แพรจะพูดอย่างนั้น เพราะว่าอะไร อย่างน้องแพรถามแพรอะไรเงี้ย แพรก็จะบอกไปเลยว่าทำงานอย่างนั้นอย่างนี้วันละหลายชั่วโมง บางวันก็ทำแบบทำถ้าทำโอแล้วก็เก้าชั่วโมง แปดชั่วโมงครึ่ง เก้าชั่วโมง มียาวสูงสุด แพรเคยทำโอสูงสุดถึง สิบชั่วโมงครึ่ง ทำงานยาวยาวสุดอะ สิบชั่วโมงครึ่ง ทำโอสองชั่วโมง จากปกติแปดชั่วโมงครึ่งใช่ไหม แพรทำงานทำโอเพิ่มอีกสองชั่วโมงอะไรเงี้ย โอ้โห แพรเหนื่อยมาก แต่แพรก็ แต่พอแพรกลับมาบ้านแล้วแพรก็พัก แพรก็หายเหนื่อย แล้วที่เหลือมันก็คือความภูมิใจ แล้วมันก็คือความสบายใจที่เรามองเห็นอนาคตเราว่าอีกสิบปี ยี่สิบปีข้างหน้า ถ้าเราทำงานไม่ได้แล้วอะ เราก็ไม่ลำบากนะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเงินเก็บก้อนหนึ่งจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บอกว่า แล้วแก่ไปก็ยังจะมีเงินเกษียณ แต่เงินเกษียณเพน่ะ โอ๊ย เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนี้ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเรื่องเงินเกษียณเนาะ นั่นแหละ ก็เลยมาพูดให้ฟังนั่นแหละทุกคน แพรก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายที่เป็นเมียฝรั่งมาทำงานน่ะ เป็นเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกแล้วมาทำงานอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แล้วแพรก็ไม่อายด้วย แพรภูมิใจ โอเคทุกคนคลิปนี้น่ะ แพรก็จะลาไปแล้ว แพรก็พูดพูดพูด <laughs> โอเคจ้ะ แพรไปแล้วเด้อทุกคน คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แพรดังเด้อ แพรก็ไม่ได้ว่าคนที่เขาไม่ทำงานทำการเนาะ แพรก็ไม่ได้ว่าปวดว่าใคร แพรพูดถึงเรื่องของแพรเองเนาะ โอเค คลิปนี้แพรไปแล้วเด้อทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ